สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด การสาธารณสุขเพื่อคนไทยทุกคนทุกหมู่เหล่า โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจึงก่อกำเนิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ในภาคเหนือ หก แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เก้า แห่ง ภาคตะวันออก หนึ่ง แห่ง ภาคกลาง หนึ่ง แห่ง และภาคใต้ สี่ แห่ง เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้เข้าถึงการแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดเวลาที่ผ่านมา พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยม ทรงดูแลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่ง และประชาชนในพื้นที่ด้วยพระองค์เอง แม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยห่างไกลเพียงใดก็ตาม พระเมตตาดังสายฝนริน เป็นที่ประจักษ์และซาบซึ้งในหัวใจของแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่และพสกนิกรทุกคน ความปลอดภัย ความทุกข์สุขของพสกนิกรอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณ พระราชหฤทัยเสมอมา